พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาหรือตักม้อใต้สื่อพบพระเจ้าเหลียงบูตีพุทธศักราช 1067 ในจีน หลังจากนี้ไปประมาณพุทธศักราช 1067 หมายเหตุหลักฐานทางฝรั่งว่าพุทธศักราช 1063 หรือคริสตศักราช 520 พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาหรือตักม้อใต้สื่อเห็นกองทัพอิสลามเริ่มมีอิทธิพลมากในอินเดียแล้วพระอาจารย์องค์กรคือพระสังฆราชปรัชญาตาระหรือองค์ที่ 27 ได้สั่งไว้อีกว่าที่สุดแล้วให้เอาบาตรจีวรเป็นปูชนีวัตถุต่างๆและหลักธรรมต่างๆลงเรือใบที่เมืองท่าอินเดียแล้วอ้อมแหลมมาลายูข้ามทะเลไปถ่ายธรรมะไว้ในแผ่นดินจีนตรงกับสมัยพระเจ้าเหลียงบูตินิกายเซนหรือชาญเข้าเมืองจีน แล้วต่อมายังได้ถ่ายทอดให้แก่พระภิกษุที่เป็นชาวจีนแท้อีก5พระองค์ รวมสายตรงที่โลกเขานับลงมาจากอินเดียจนถึงเมืองจีนรวมเป็น33สมัยพระสังฆปรินายก หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเข้าเมืองจีนมีมากหลายสมัยแต่ส่วนมากเป็นโลกียธรรมเบื้องสูงตรงกับจีนที่ยังขาดแต่อริยครูบาที่คอยชี้แจงสอนทางให้รู้แจ้งอริยมรรคคือโลกุตตรธรรมเท่านั้น หมายเหตุรายชื่อพระสังฆปรินายก33พระองค์นั้นมีอยู่ในหนังสือศิษย์โง่เป็นเรนเซนหรือชาญเล่มที่1ของท.ธีรทาส ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำได้กล่าวอีกว่าฉันคิดว่าข้อหลักธรรมส่วนใหญ่นั้นคุณโยมเฒ่าคงจะได้ศึกษามามากแล้วแต่ไม่คิดเฉลียวใจว่าหรือมองข้ามไปไม่คิดว่าจะนำเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ชีวิตตนเองได้ในวันละสังขาร คือวันสุดท้ายของชีวิตตนได้เป็นอย่างดี วันนี้ฉันเพียงแค่สรุปชี้แนะหัวข้อธรรมให้เท่านั้น แล้วคุณโยมเฒ่าอยากจะรู้รายละเอียดต้องไปค้นหาเอาที่ห้องสมุดวัดแล้วทดลองทำตามนั้นดูไปก่อนภาคปฏิบัติธรรมนั้นเป็นปัจจัตตังคือรู้ได้ด้วยเฉพาะสติปัญญาธรรมชาติจักษุของตนเองผู้รู้แจ้งสัจธรรมภายในอนุสัยจิตใจตนเองเท่านั้น ศิษย์สายนิกายเซนหรือฌานทุกๆพระองค์ที่เป็นอริยครูบาสอนแบ่งปันสุญญตาโพธิสัตว์ธรรมทานจะต้องถือเป็นหน้าที่ประกาศธรรมานาจากใจนี้ก่อนตายไว้เสมอๆต้องพยายามถ่ายทอดสอนสรรพสัตว์ให้รู้แจ้งสู่ศาสตร์นี้ไว้ก่อนที่จะตายไว้เสมอๆว่ากรรมวิธีตายเตรียมตัวดับจิตขาดใจตายได้อย่างสงบสบายใจ ไม่หวั่นไหวในวันสุดท้ายของชีวิตใช้หลักธรรมตายได้ตามต้องการสี่อย่างและจงระวังระวังคำสอนที่ช่วยมนุษย์ละสังขารอย่างนี้จะสูญพันธุ์จะขาดตอนลงไปจากโลกนี้เพราะว่าหลักธรรมสูตรศาสตร์อย่างนี้ผู้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ทุกๆคนสมควรรู้ไว้มีกรรมสิทธิ์บ้างยังไม่หลุดพ้นวัฏฏะสงสารแต่ก็ยังมีวิชาที่เป็นมรดกโลกสืบกันลงมาหลายพันปีแล้วเป็นเพื่อนให้รู้แจ้งทางใจอบอุ่นทางชีวิตจิตใจมีกำไรชีวิตได้อย่างมากทีเดียวแลสาธุ บอกผู้อื่นเป็นบุญแจกเป็นทาน ตั้งประณิธานหรืออธิษฐานจิตไว้ก่อน คุณยายเฒ่าโคเมงเฮียงวันนี้ตั้งใจฟังธรรมอย่างประทับจิตให้ติดวิญญาณสืบไปกันทุกชาติภพเลยพระอาจารย์ได้บอกอีกว่าจงตั้งประณิธานไว้คือตั้งจิตอธิษฐานไว้ก่อนเสมอๆว่าถ้ายังมีชาติภพในวัฏฏะสงสารกันแล้วขอให้จงมีบุญกุศลและมีโอกาสสร้างมหาสุญญตาโพธิสัตว์ธรรมทานนี้ได้แบ่งปันธรรมทานให้แก่สรรพสัตว์ไว้บ้างแลสาธุ ถ้าคุณโยมเฒ่าเกิดจิตอย่างนี้ในโพธิสัตว์อวตารสูตรเรียกว่าโพธิจิตจิตแบ่งปันให้แก่สรรพสัตว์จะส่งผลถึงพุทธภูมิชั้นอนุโมทนาสาธุแล้วขอน้อมนมัสการคุณธรรมแห่งโพธิจิตอย่างสูงไว้ณที่นี้ก่อนอีกด้วยแลสาธุ กรรมวิธีเตรียมตัวตายแบบที่หนึ่งตายในธาตุสี่หรือธาตุกรรมฐาน เรื่องการตายในธาตุสี่ได้นั้นเป็นธาตุกรรมฐานโบราณหลายศาสนาใช้มาแล้วคือการกำหนดจิตควบคุมไว้ได้อย่างหนึ่งพระสายตรงนิกายเซนหรือฌานนิยมสอนศิษย์ใช้อย่างนี้มากเคล็ดลับจะต้องสอนให้ศิษย์รู้เรื่องธาตุสี่ก่อนแล้วยังมีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุรวมเป็น6ธาตุมันมีอยู่ในร่างกายตนและมีอยู่ภายนอกร่างกายตนอย่างไรต้องให้พรรู้แจ้งกฎธรรมชาติจักษุอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วใช้สติที่มีปัญญาทางธรรมชาติจักษุเพ่งคิดหรือวิปัสสนึกพิจารณาดูจนเห็นแจ้งรู้แจ้งในจิตใจตนเองว่าพอทุกๆคนตายลงหรือสรรพชีวิตสัตว์ขาดใจลงไปแล้วก็คือธาตุสี่ในร่างกายตนนั้นให้มองเห็นไปว่าธาตุสี่มันหวนกลับไปหาธาตุสี่ภายนอกร่างกายตนมันหวนกลับไปหาธาตุสี่กลับที่เดิมๆหรือกลับไปบ้านเดิมๆของมันเองก็ว่าได้ ให้มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุตีแตกสูตรนี้จนพอรู้แจ้งสภาวะธรรมชาติจักษุอย่างนี้ไว้ก่อนให้ได้บ้างก่อนธาตุสี่กลับไปหาธาตุสี่เดิม จดจำไว้ให้แม่นยำทีเดียว แล้วสติปัญญาธรรมชาติจักษุชั้นนักปราชญ์อริยครูบาทางจิตวิญญาณท่านยังมองทะลุสูงไปไกลๆกว่านั้นอีกว่าที่สุดกันแล้วก็จะหนีไม่พ้นธาตุสี่ พอมนุษย์หรือสรรพสัตว์ดับจิตขาดใจตายลงร่างกายก็จะแตกพังกระจายแล้วก็ยังไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนตรงนี้ยังเป็นโลกียธรรมชั้นสูง แล้วถ้าคุณโยมเฒ่าจิตหลุดพ้นไปจากความคิดปรุงแต่งจิตมีสติปัญญาธรรมชาติจักษุที่สามารถปลดเปลื้องตนเองให้ออกมาจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์ทั้งปวงได้คือดับโลกียรมณ์ได้หมดคือวีระมนุษย์ตรงนี้เริ่มจะพบประตูเข้าช่องว่างจะพบความว่างสุญญตาอย่างนี้จึงเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริงและปลอดภัยเรื่องนิมิตหลอกเรื่องจิตหลอนตัวเองเรื่องกรรมฐานรั่วง่ายๆเพราะว่าได้พบสุญญตานิพพานคือโลกุตตรธรรมมีสอนอยู่ในพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเท่านั้น จงจดจำหัวใจสัจธรรมนี้ไว้ให้แม่นยำทีเดียว สรุปแก่นธรรมหัวใจธาตุสี่วิปัสสนึกและวิปัสสนาญาณ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำสรุปแก่นธรรมหัวใจธาตุสี่ยังมีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุรวม6ธาตุ ภาคเจริญธรรมทดลองการฝึกกายใจตรงนี้ฝึกการตายโบราณนิยมใช้เพียงแค่ธาตุสี่ก่อนถ้าคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ถึงวันตายเพิ่งรู้สู่ศาสตร์นี้ไว้บ้างจะช่วยทำให้มีอายุยืนทรงพลังทางจิตใจเพราะจิตรู้แจ้งธรรมชาตินี้จึงสดชื่นจิตหมดความกลัวการตายจิตไม่หวั่นไหวจึงเรียกว่ามีชีวิตกลับเป็นตรงมีใจกล้าจิตรู้ที่ไปจิตรู้ที่มาได้มากใช้หลักธรรมสี่อย่างนี้จนเกิดสติปัญญาธรรมชาติจักษุวิปัสสนึกที่ถูกทางมีความนึกคิดที่ถูกทางสภาวธรรมแล้วยังมองทะลุไปว่าทุกๆคนหรือสรรพสัตว์ถึงเวลาหมดอายุกรรมวิบากก็จะต้องตายรู้ว่าสัตว์นั้นมีอาการอย่างไรวิญญาณจะไปทางไหนก่อน ถ้ารู้ว่าธาตุสี่ในร่างกายใจเรามันหวนกลับไปหาธาตุสี่ภายนอกร่างกายเราไม่ใช่ตายมีกำไรชีวิตตรงไม่หวาดกลัวความตายเท่าไหร่นักปลงได้ไว้คอยต้อนรับความตายได้ก่อนยิ้มสู้ปัญหาต่างๆนั้นเลยมีสติปัญญาแยกธาตุจิตรู้ที่ไปจิตรู้ที่มามีกำไรชีวิตมากแล สาธุ พระสูตรศาสตร์สอนให้เริ่มทำอย่างนี้ก่อนนอนทุกๆคืนฝึกการตายแล้วจะอายุยืนทรงพลัง 1. ธาตุลม ลมในร่างกายคือลมหายใจนั่นเองเป็นธาตุเบาๆถ้าดับจิตขาดใจตายลมจะออกไปสู่ธาตุลมคือลมหายใจเรานั้นจะระเหยค่อยๆออกไปสู่ภายนอกร่างกายตนที่สุดแล้วก็คือหวนกลับไปผสมผสกับธรรมชาติดั้งเดิมของมันประสานกันในมหาจักรวาลเป็นเช่นนั้นเองไม่เที่ยงแล้วมองลึกลงไปอีกชั้นว่ามันยังไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนเป็นโลกียธรรมที่สูงมากไม่ใช่ตายให้มีความนึกคิดมีวิปัสสนึกอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นวิปัสสนึกที่ถูกทางอย่างหนึ่ง 2. ธาตุไฟ ไฟในร่างกายเราเป็นธาตุเบาๆถ้าดับจิตขาดใจตายไฟก็จะออกไปสู่ธาตุไฟคือความร้อนอบอุ่นต่างๆมันจะระเหยออกไปภายนอกร่างกายตนที่สุดแล้วก็คือการหวนกลับไปผสมผสกับธรรมชาติดั้งเดิมของมันประสานกันในมหาจักรวาลเป็นเช่นนั้นเองไม่เที่ยงแล้วก็ยังไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนไม่ใช่ตายเป็นโลกียธรรมที่สูงมากให้มีความนึกคิดเห็นอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นวิปัสสนึกที่ถูกทางอย่างหนึ่ง 3. ธาตุน้ำ น้ำในร่างกายเราเป็นธาตุเบาๆถ้าดับจิตขาดใจตายน้ำจะออกไปสู่ธาตุน้ำคือน้ำที่ดื่มของเหลวใสเอิบอาบซึมซาบน้ำนั้นจะระเหยออกไปภายนอกร่างกายตนที่สุดแล้วก็หวนกลับไปผสมผสกับธรรมชาติดั้งเดิมของมันประสานกันในมหาจักรวาลเป็นเช่นนั้นเองไม่เที่ยงแล้วยังไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนไม่ใช่ตายเป็นโลกียธรรมที่สูงให้มีความคิดเห็นอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นวิปัสสนึกที่ถูกทางอย่างหนึ่ง 4. ธาตุดิน ดินในร่างกายเราเป็นธาตุหนักแน่นจะออกไปสู่ธาตุดินคือของแข็งหนักเช่นกระดูกฟันเล็บพวกที่แข็งต่างๆทำให้เกาะกลุ่มกันทรงอยู่เป็นร่างกายธาตุดินไม่มีความหนักแน่นแข็งกว่าสามธาตุแรกพอเราดับจิตขาดใจตายธาตุดินจะออกไปสู่ภายนอกร่างกายตนที่สุดแล้วดินจะต้องพังกระจายแตกเป็นผุยผง หวนกลับไปผสมผสกันกับธรรมชาติดั้งเดิมของมันประสานกันในมหาจักรวาลเป็นเช่นนั้นเองไม่เที่ยงแล้วยังไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนไม่ใช่ตายเป็นโลกิยธรรมที่สูงให้มีความคิดเห็นอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นวิปัสสนึกที่ถูกทางถูกสัจภาวธรรมมากแลสาธุ โบราณหลายศาสนาใช้สูตรนี้กันมาก ธาตุกรรมฐาน สรุปความตามคัมภีร์อรรถกถามหาปรัชญาปารมิตาสูตรได้กล่าวไว้ว่า จงสังเกตการดูคนที่ตายทุกๆคนดูตรงหมดลมหายใจก่อนเรียกว่าตายทั่วโลกถือกฎความตายแบบเดียวกัน ฉะนั้นธาตุลมมันเบาเบาเคลื่อนไหวเร็วจะระเหยออกจากร่างกายคนง่ายๆจึงออกไปก่อนหรือเขาจึงพูดว่าหมดลมหายใจแล้วธาตุไฟมักจะร้อนมีอยู่ในร่างกายก็คือความอบอุ่นเช่น ไฟธาตุพลังงานสำหรับย่อยอาหารต่างๆมันก็ยังเบาเบาอีกระเหยออกไปได้ง่ายๆก่อนหรือเขาจึงนิยมพูดว่าไฟธาตุดับจงเอาจิตฝึกการติดตามธรรมชาติอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วธาตุน้ำนั้นพวกของเหลวใส น้ำเอิบอาบซึมซาบซ่านเช่นเลือดหรือเหงื่อ เหงื่อที่ซึมออกตามผิวหนังขุมขนร่างกายคนต่างๆก็คือส่วนมากเป็นน้ำที่เราดื่มกินเข้าไปในวันหนึ่งๆนั่นเองมันเป็นธาตุเบาเบาก็จะระเหยไปได้ง่ายๆก่อนเอาจิตเราติดตามพิจารณาดูธรรมชาติอย่างนี้ไว้ก่อน ส่วนธาตุดินนั้นสุดท้ายเป็นธาตุที่หนักแข็งกว่าสามธาตุแรกธาตุดินในร่างกายเช่นพวกกระดูกฟันเล็บพวกของข้นแข็งต่างๆมันทำให้เกาะกลุ่มสังขารทรงอยู่รอดได้นานๆจะพังกระจายแตกหักเป็นผุยเป็นผงบุบสลายตัวแยกออกไปสู่ธาตุดินภายนอกร่างกายตนคือดินจะหวนกลับไปสู่ดินนั่นเอง จงเอาจิตฝึกการพิจารณาติดตามดูธรรมชาติสี่อย่างนี้ไว้ก่อน สรุปความทั้งสี่ธาตุเป็นความไม่เที่ยงมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงไหลเรื่อยไปด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนตรงนี้ตำราฝึกสอนสมถกรรมฐานที่ใช้กันมากบอกให้ฝึกการเอาจิตติดตามพิจารณาดูธรรมชาติอย่างนี้ไปก่อน จะเห็นได้ว่าจิตยังจะต้องคิดพิจารณาดูตามไปแยกธาตุแสดงว่าจิตยังต้องมีความคิดปรุงแต่ง จิตยังต้องเกิดดับแน่นอนนั่นคือเรียกว่าเป็นโลกียรมณ์ ตำราจัดไว้ว่าเป็นโลกียธรรมนั่นเอง ทุกๆอริยครูบาที่สอนสุญญตาโพธิสัตว์ธรรมทานได้บอกศิษย์ให้สนใจจดจำหัวใจพระสูตรนี้ไว้ให้แม่นยำทีเดียวป้องกันความสับสนตอนปลายมือแล้วจะงมงายในอารมณ์ สรุปความตรงนี้ไว้ว่าถ้าจิตยังเกิดดับจิตเกิดมีความคิดปรุงแต่งนั่นเป็นโลกียรมณ์ พระสูตรจึงจัดไว้ว่าเป็นโลกียธรรมที่ถูกต้องคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน ยังเป็นโลกียธรรมถ้ารู้แจ้งอย่างนี้ได้ก็นับว่าภูมิธรรมที่สูงมากรู้แจ้งทางโลกีเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทางแลสาธุ ถ้าคุณโยมเฒ่าเขาเม่งเฮียงทำจิตให้หลุดพ้นได้แล้วคือจิตหยุดการเกิดและดับจิตหยุดความคิดปรุงแต่งทั้งหมดลงได้ตรงนี้จะเข้าช่องว่างของธรรมชาติทางตำราสอนวิปัสสนาภูมิสอนไว้ว่า จะเข้าช่องว่างสุญญตาจะพบความว่างเป็นสุญญตาวิหารธรรมสุญญตานิพพานก็เรียกนิพพานที่สูงสุดของพระพุทธศาสนาคือโลกุตรธรรมแล สาธุมีสอนไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริงจดจำตรงนี้ไว้ให้แม่นยำทีเดียววิปัสสนาญาณที่แท้จริงคือสติปัญญาของโลกุตรธรรมแลสาธุ วิญญาณธาตุและอากาศธาตุ คัมภีร์โพธิสัตว์อวตารสูตรได้รวมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนพระโพธิสัตว์ต่างๆได้กล่าวไว้ว่ามนุษย์ทุกคนถ้าดับจิตขาดใจตายลงในขณะจิตที่มีอารมณ์ธรรมสี่อย่างหรือธาตุสี่ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เป็นสุญญตาได้หรือให้อยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างได้อย่างนี้อริยครูบาหลายยุครวบรวมความพุทธพจน์ไว้ว่าเป็นการตายของมนุษย์ปุถุชนคนโลกีที่หาได้ยากดีที่สุดสูงที่สุดของการตายในชาติหนึ่งหนึ่ง ถึงแม้ผู้ตายนั้นมีกิเลสตัณหาอุปาทานชั้นละเอียดอย่างดับไม่หมดก็ยังไม่หลุดพ้นวัฏฏะสงสารแน่นอนเพราะว่ายังมีเหลืออีกคือวิญญาณธาตุและอากาศธาตุแต่ก็ได้ประกันชีวิตไว้แล้วว่าได้ปิดประตูนรกปิดทางไปเกิดเข้าท้องของสัตว์เดรัจฉานชาติต่างๆปิดทางไปเกิดเป็นเปรตยักษ์มารอสุรกายแล้วจะได้มีบุญกุศลมีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วยเป็นชนกกรรมที่นำทางให้ได้ไปเกิดในมนุษย์ภูมิที่ดีก่อน ได้รูปสวยรวยทรัพย์ปัญญาโลกีดีโรคภัยน้อยอายุยืนชนกกรรมจะนำทางให้ไปเกิดในเทวภูมิที่ดีสูงก่อนมากแลสาธุ จบเทศนาธรรมการเตรียมตัวตายโบราณแบบที่หนึ่ง กรรมวิธีเตรียมตัวตายแบบที่สอง ตายในขันธ์ห้าว่าง โชคดี ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำเทศนาธรรมโปรดคุณโยมเฒ่าเขาเม้งเฮียงวันอายุ100 ปีกรรมวิธีโบราณให้ฝึกการตายในขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมดเป็นธรรมะของพระอรหันต์ที่หลุดพ้นหมดชาติขาดภพนิพพานมีหลักฐานในพระคัมภีร์ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรหรือปัวเยียปอล่อมิกซิมเก่งพระถังซัมจั๋งก่อนมรณภาพสอนศิษย์ไว้ ปุถุชนคนโลกีถ้ารู้จักนำเอามาใช้ฝึกจิตไว้จะมีคุณประโยชน์มากตรงที่จิตว่างมากปล่อยวางทางใจได้ง่ายๆ จงฝึกให้เห็นว่าขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมดคือกรรมวิธีการกำหนดจิตเพ่งจิตคิดพิจารณาดูที่ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้ให้ดูเป็นของไม่เที่ยงที่สุดเป็นความว่างได้หรือมนุษย์ทุกๆชีวิตพอดับจิตขาดใจตายก็จะหวนกลับไปผสมผเสประสานกลมกลืนกับความว่างดั้งเดิมของมันเองในมหาจักรวาล ให้มีความคิดเห็นอย่างนี้รู้ไว้ก่อนเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทางจะพบทางวิปัสสนาญาณที่แท้จริงได้ง่ายขึ้นมากแลสาธุ ขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมด จะมีชีวิตอยู่ก็สงบกายใจมากสดชื่นยืนนานมีกำไรชีวิตถึงวันที่จะตายก็ตายในธรรมานาจักใจอย่างนี้มักจะตายได้ตามต้องการดับจิตอย่างสงบว่างมากแลสาธุ พระสูตรหรือกรรมวิธีอย่างนี้เข้าเมืองจีนมานานแล้วแต่มาแพร่หลายดังเอาตอนที่พระถังซัมจั๋งได้นำพระสูตรนี้ที่ครบชุดชื่อมหาปรัชญาปารมิตาสูตร600ผูกจากมหาวิทยาลัยนาลันทาอินเดียนำเข้าเมืองจีนได้ตั้งกองแปลถวายพระเจ้าลี้ซีหมินฮ่องเต้ราชวงศ์ถังเมืองจีน แล้วครูบาอาจารย์ต่างๆแทบทุกนิกายถ้าเจริญธรรมนี้ยังไม่ได้หมดทำไม่ได้ดีก็มักจะยังปกปิดไม่กล้าเทศนาสอนธรรมทานนี้ไป รู้แต่ว่าสอนให้มนุษย์ใช้เป็นบทสวดมนต์ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรหรือปัวเยียปอล่อมิกซิมเก่งใช้เป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในกลุ่มเทวนิยมกันมากแต่ยังมองข้ามหรือเข้าไม่ถึงว่าเอามาใช้ในวันตายเตรียมตัวละสังขารก็ได้เป็นอย่างดีแล สาธุ ขันธ์ห้าว่างทุกทั้งปวงจะดับหมดคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ 1. รูป จงใช้วิปัสสนาที่มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุ เพ่งคิดพิจารณาดูรูปร่างกายตัวตนของเรานี้ รูปลักษณะต่างๆจนเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าปรุงด้วยธาตุสี่ประชุมปรุงแต่งกันได้ส่วนยังมีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุหรือรวมหกธาตุ รู้แจ้งในสภาวะธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจว่าเห็นรูปในรูปที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนยังเป็นโลกียธรรมเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทาง ถ้าจิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์จะเข้าช่องว่างจิตดับความคิดปรุงแต่งดับการเกิดดับทั้งปวงลงหมดเป็นความว่างคือภพสุญญตานิพพานเป็นโลกุตตรธรรมแลสาธุหรือเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริง 2. เวทนา จงใช้วิปัสสนาที่มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุเพ่งคิดพิจารณาดูเวทนาแปลว่าความรู้สึกเช่นทุกข์และสุขต่างๆจนเห็นแจ้งตามความเป็นจริงรู้แจ้งในสภาวะธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจว่าเห็นเวทนาในเวทนาที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนยังเป็นโลกียธรรมเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทาง ถ้าจิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์จะเข้าช่องว่างจิตดับความคิดปรุงแต่งดับการเกิดดับทั้งปวงลงหมดเป็นความว่างคือภพสุญญตานิพพานเป็นโลกุตตรธรรมแลสาธุ หรือเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริง 3. สัญญา จงใช้วิปัสสนาที่มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุเพ่งคิดพิจารณาดูสัญญาแปลว่าความจำได้ความหมายรู้ต่างๆจนเห็นแจ้งตามความเป็นจริงรู้แจ้งในสภาวธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจว่าเห็นสัญญาในสัญญาที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนยังเป็นโลกียธรรมเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทาง ถ้าจิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์จะเข้าช่องว่างจิตดับความคิดปรุงแต่งจิตดับการที่เกิดดับทั้งปวงลงได้เป็นความว่างคือภพสุญญตานิพพานเป็นโลกุตตรธรรมแล สาธุหรือเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริง 4. สังขาร จงใช้วิปัสสนาที่มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุเพ่งคิดพิจารณาดูสังขารคือร่างกายตัวตนรวมจิตใจที่มารวมปรุงแต่งต่างๆจนเห็นแจ้งตามความเป็นจริงรู้แจ้งในสภาวะธรรมารมณ์ของสังขารว่าเห็นสังขารในสังขารที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน ยังเป็นโลกียธรรมเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทาง ถ้าจิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์จะเข้าช่องว่างจิตดับความคิดปรุงแต่งอุปาทานที่จิตเกิดดับทั้งปวงหมดเป็นความว่างคือภพสุญญตานิพพานจึงเป็นโลกุตรธรรมแล สาธุหรือเป็นวิปัสสนาญาณที่แท้จริง 5. วิญญาณจงใช้วิปัสสนาที่มีสติปัญญาธรรมชาติจักษุเพ่งคิดพิจารณาดูวิญญาณแปลว่าความรู้สึกคือความรู้สึกตัวจิตใจรู้แจ้งทางใจตามความเป็นจริงจนเห็นแจ้งในสภาวะธรรมารมณ์ของวิญญาณเห็นวิญญาณในวิญญาณที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน ยังเป็นโลกียธรรมเป็นวิปัสสนึกคิดที่ถูกทางเห็นความไม่เที่ยงสาธุ ถ้าจิตหลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูดของโลกียรมณ์จะเข้าช่องว่างจิตดับความคิดปรุงแต่งอุปาทานต่างๆดับความเกิดดับของจิตทั้งปวงลงหมดขันธ์ห้าว่างทุกข์ทั้งปวงจะดับหมด เป็นความว่างคือภพสุญญตานิพพานอย่างนี้จึงเป็นวิปัสสนาญาณคือวิปัสสนาญาณธรรมชาติจักษุที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาคือโลกุตรธรรมแล สาธุหรือเป็นวิปัสสนาญาณธรรมชาติจักษุที่ดับทุกข์กายใจหลุดพ้นวัฏฏะสงสาร สรุปความขันธ์ทั้งห้ากรรมวิธีการเตรียมตัวตายนั้นศิษย์โง่ที่เรียนเซนหรือฌานไม่คิดเฉลียวใจว่าจะเอาไปใช้กับคนเป็นที่มีชีวิตคนยังไม่ตายก็ได้ดีจะทำให้มีกำไรชีวิตอายุสดชื่นยืนนานได้เพราะว่าจิตหมดความทุกข์วิตกกังวลใจในเรื่องความตายก็จะหมดทุกข์ลงมากทำให้ชีวิตกลับเป็นได้ตามต้องการจิตผู้นั้นเห็นว่าจะตายช้าหรือจะตายเร็วมันก็คือตายตัวเดียวกัน กูพ้นมากแล้วโว้ยชัยโยเลยรู้แจ้งในธรรมชาติจากสุวิปัสสนาญาณว่าถ้ามนุษย์ทุกคนยังไม่หมดกิเลสตัณหาอุปาทานมันก็ยังต้องเกิดในวัฏสงสารกันอีกนั่นเองแต่ทางนี้ได้ชี้แนะทางอย่างน้อยให้ไปเกิดที่ดีมนุษย์ภูมิเทวภูมิก่อนแลสาธุ หลังจากพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาหรือตักม้อใต้สื่อได้นำคำสอนแบบอย่างเซนหรือฌานสายตรงจากอินเดียที่ชี้แนวทางโลกุตรธรรมเข้าเมืองจีนพวกสำนักเซียนชั้นสูงเต๋าหยินที่มีพื้นฐานสติปัญญาโลกีสูงยอมรับหลักธรรมกรรมวิธีตายแบบอย่างนี้เพราะว่าทางฝ่ายเต๋าชั้นสูงก็เจริญรูปฌานสี่ได้อยู่ก่อนแล้วจึงทำให้พุทธกับเต๋าเป็นมิตรไมตรีกันเลยสาธุ จบเทศนาธรรมการเตรียมตัวตายแบบโบราณที่สอง จบบทที่11